สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูมิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพามาเรียนเรื่องกลอนสุภาพค่ะกลอนสุภาพจะเป็นยังไงนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่ากลอนสุภาพเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ กลอน8และกลอนสุภาพเนี่ยเหมือนกันหรือไม่คะนักเรียนคิดว่ายังไงคะ เก่งมากๆเลยค่ะมันเหมือนกันนะคะแต่เหมือนกันยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ กลอนสุภาพคืออะไรเรามารู้จักกันก่อนนะคะกลอนสุภาพเนี่ยคือกลอนที่ใช้ถ้อยคำและทำนองเรียบๆนะคะโดยแบ่งออกเป็น4ชนิดด้วยกันค่ะ กลอน6กลอน7กลอน8และกลอน9ค่ะ ต่อมานะคะเรามารู้จักกับคำว่าบท บาทแล้วก็พยางค์ค่ะ นักเรียนเห็นหน้ายิ้มไหมคะ หน้ายิ้มในที่นี้นะคะตัวแทนของคำและพยางค์ค่ะ สองบรรทัดที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะรวมกันแล้วเราเรียกว่า1บทค่ะเรามาดูดีกว่าค่ะว่าแต่ละบรรทัดเราเรียกว่าอะไร บรรทัดที่1นะคะเราจะเรียกว่าบาทที่1หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบาทเอกค่ะ ส่วนบรรทัดที่2นะคะเราจะเรียกว่าบาทที่2หรือเรียกว่าบาทโทค่ะ โดยทั้งสองบาทรวมกันนะคะจะเป็น1บทนั่นเองค่ะ1บทจะมีบาทเอกและบาทโทค่ะ ในแต่ละวรรคนะคะจะมีพยางค์หรือคำค่ะโดยกลอน8เนี่ยก็จะมี8คำด้วยกันค่ะเป็นส่วนใหญ่นะคะโดยอาจจะมีหลุดมาบ้างเป็น9หรือ7ค่ะ โดยแต่ละวรรคนะคะ ก็จะเรียกมีชื่อเรียกแตกต่างกันค่ะวรรคแรกนะคะของบาทเอกเราจะเรียกว่าวรรคสดับค่ะ นักเรียนดูไปพร้อมๆกับครูอยู่หรือเปล่าคะ ต่อมานะคะวรรคที่2ของบาทเอกนะคะเราจะเรียกว่าวรรครับค่ะ ต่อมานะคะ บาทแรกของ วรรคแรกของบาทโทนะคะเราจะเรียกว่าวรรครองค่ะขออภัยนะคะคุณครูพิมพ์ผิดค่ะ ส่วน วรรคที่2ของบาทโทนะคะเราจะเรียกว่าวรรคส่งค่ะ สดับรับรองส่งนะคะ เรามาดูผังสัมผัสกันค่ะ คำสุดท้ายของวรรคสดับนะคะจะสัมผัสกับคำที่3หรือคำที่5ของวรรครับค่ะ นักเรียนดูตามเส้นเลยนะคะ และคำสุดท้ายของวรรครับนะคะ จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรครอง และคำที่3หรือ5ของวรรคส่งค่ะ อันนี้คือบทแรกนะคะ และเมื่อเรามีบทที่2ต่อมานะคะ เราจะนำคำสุดท้ายของวรรคส่งนะคะ ของบทที่1เนี่ย ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรครับในบทที่2ค่ะ โดยการแบ่งวรรคการอ่านนะคะ ถ้ามี8พยางค์เราจะอ่าน 3 2 3 ค่ะ คืออ่านพยางค์3พยางค์ก่อน แล้วก็เป็น2พยางค์แล้วก็3พยางค์ค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกลอนนี้กันเลยนะคะ ไหนลองดูสิคะว่าเราจะอ่านแบ่งพยางค์ยังไงเอ่ย อ่านพร้อมคุณครูนะคะ กลอนสุภาพ พึงจำ มีกำหนด กลอน1บท 4วรรค กรองอักษร วรรคละ8 พยางค์นับ ศัพท์สุนทร อาจยิ่งหย่อน 7 หรือ 9 เข้าหลักการ 5 แห่งคำ คล้องจอง ต้องสัมผัส สลับจัด รับรองส่ง ประสงค์สมาน เสียงสูงต่ำ ต้องเรียง เยี่ยงโบราณ เป็นกรการ ครบครัน ฉันนี้เอ่ย เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ไหนนักเรียนลองอ่านเองอีกครั้งสิคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนได้รับความรู้มากมายเลยใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งมาให้คุณครูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ